สวัสดีครับโอ้โหพบกับรายการปอสิบแปดบวกจริงๆมันเดิมชื่อ Last Minute คิดสิบแปดบวกแต่ว่าโปรดิวเซอร์เราไม่ยอมให้เป็นปอสิบแปดบวกแทนคือกูโดนคนเดียววันนี้เราอยู่กับสาวน้อยมหัศจรรย์ miracle แห่งวงการอินฟลูเอนเซอร์ไทยนี่คือปีทองของเธองานชุกทุกงานจนกรมสรรพสามิตต้องตามตัวแล้วแฟรี่ดูบอลแบบแฟร์ๆนะครับผม
สวัสดีค่ะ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 
มีหลายคนเรียกร้องอยากจะให้แฟร์มารายการนี้มากเพราะเขา
จริงเหรอคะอันนี้คือเรามีกี่ อี พี แล้วคะ
มีประมาณสาม
สาม อี พี
เขาบอกอยากให้อยากเจอแฟร์อยากเจอแฟร์อะไรอย่างนี้
อ๋ออ๋อโอเคโอเค อ๋อโอเคค่ะค่ะค่ะ
เราจัดให้ตามคำขอแล้ว
ครับผม
อย่างแรกเลยครับแฟร์
ครับ
เรื่องนี้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับในเชิงของความสิบแปดบวกบ้างเรื่องอะไรบ้างอย่างนี้
ค่ะ อืม
รับได้นะ
รับไม่ได้ค่ะปิดหู
อ่างั้นจบจบปิดรายการครับ
ขอบคุณค่ะ
ยกกอง จะบ้าเหรอมาทั้งทีไอ
มาดิมามาได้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 
ขอถามคำถามแรกก่อนเลย
ว่ามา
คุณ
ครับ
ณตอนนี้เนี่ย โสดไหมหรือมีแฟนแล้วบอกมาเลยให้สังคมเขาได้รับรู้
เอา เอาวินาทีนี้ที่วันนี้ถ่ายกันวันที่หกวันที่หกกันยาบ่ายสองสิบแปดนาทีตอนนี้ยังโสดค่ะ
ครับ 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 เฮ้ย คำถามอันนี้โปรดิวเซอร์ถามมาว่ามีคนแอบเห็นเดินกับผู้ชายมีคนไหนไหมที่คือหนึ่งในม้าแข่ง
หนึ่งไม่เก่ง
ม้าเข้าแข่ง
ไม่มีไม่มีเลย
ณตอนนี้คือหัวใจโล่งมันทุ่ง
โล่งแบบโล่งโจ้งเลย
มีคนคุยไหมสถานะคนคุย
ไม่มี
เฮ้ยแบบนี้แล้วคนแบบไหนสเปคแบบไหนของแฟรี่
ครับ อืม
ที่แฟนแฟรี่ต้องมี
เป็นคนแปลกๆเหมือนกัน
แปลกๆเหมือนกัน
แปลกๆเหมือนกันแปลกๆในที่นี้อาจจะเหมือนแบบรับได้ในสิ่งที่เราเป็นอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนบ้าๆบอๆคือปกติแล้วถ้าเกิดว่าอยู่กับคนที่แบบสบายใจอย่างเงี้ยเราจะมีมุมที่แบบเออเป็นบ้าไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเออเราจะเคมีเข้ากับคนคนนั้นคนแบบนั้นงงปะ
เช่นเช่นเช่นคุณแปลกยังไงคุณแปลกไงแฟร์
ก็เป็นคนแปลกๆชอบพูดคนเดียวชอบอะไรอะไรแปลกๆอะไรเงี้ยชอบทำกิริยาออกมาแปลกๆโดยที่เราไม่รู้ตัวว่าแบบเออเราเราทำออกมาแล้วมันแปลกอะไรเงี้ยแต่ก็คือคนที่อยู่กับเราได้อะก็คือต้องเป็นคนที่แบบเออเหมือนเหมือน
คือ
enjoy กับสิ่งที่เราทำด้วยอะไรเงี้ยใช่
อ๋อคือคุยคนเดียวนี่คือคุยกับเป็นไงแบบเอ้ยวันนี้ฉันต้องทำอะไรดีนะ
จำจำจำวันนั้นในเลสได้ไหมที่อยู่ดีก็พูดขึ้นมาว่า
อ๋อ อย่าบอกใครนะ
อย่าบอกใครนะเอออันนั้นไม่รู้ตัวหมายถึงว่าใช่
เหรอ มันก็คือแต่มันยังมันมันยังอยู่ใน conversation เดียวกันไง
เออเออใช่ใช่ใช่
แต่ถ้าแบบคุยคนเดียวคือแบบอุ๊ยหลอดคุ้งเป็นไงบ้างอย่างนี้เหรอ
เออ เออไม่ ขนาดนั้นแต่ว่าก็
น้องน้ำแข็งโอเคไหมคะอย่างนี้เหรอ
ก็อาจจะเหมือนแบบ มี conversation อะไรของตัวเองขึ้นมาอะไรเงี้ยโดยที่แบบคนอื่นรอบข้างก็จะแบบพูดกับใคร
อ๋อ อ๋อ
อืมประมาณนั้น
แล้วคนก่อนๆเนี่ยคือเขาก็โอเคกับตรงนี้กัน
ใช่ใช่ใช่เขาก็แปลกๆเหมือนกัน
อ๋อ อ่ะนอกจากรับความแปลกคุณแล้วเรื่องหน้าตาเรื่องรูปลักษณ์นี่มีเกี่ยวข้องไหม
ไม่เกี่ยวไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยติดนะเรื่องเรื่องรูปลักษณ์หน้าตาอะไรเงี้ยคือชอบคนหล่อแหละไอเอคนหล่อชอบอยู่แล้วแต่ว่าคนที่แบบเขาเรียกอะไรถ้ามันจะเข้ามาอยู่ด้วยกันจริงๆอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ติด
อืม อืม
เอาแบบแค่นิสัยว่าเข้ากันได้มากกว่า
อ
ดีกว่าอะไรเงี้ย
ื มอ่ะทีนี้ถามต่อสวยๆอย่างนี้นะฮะก็ก็สวยแหละก็สวยแหละแต่แต่พี่สาวดีกว่านะฮะ
อืม อุ้ยขอบคุณค่ะ ก็สวยแหละ เออรู้แล้ว
อ๋อสวยๆแบบแฟรี่เนี่ยเคยเจอคนแปลกๆแล้วก็มี
ค่ะ ขอบคุณค่ะอันนี้เรากินได้ใช่ไหม
น้องๆเดี๋ยวพี่ขอเพิ่มอีกที่หนึ่งแล้วกัน
ขอขอนักเก็ตนักเก็ตปลาด้วย
เร็วๆนะเร็วๆนะ เร็วๆนะเออเออเอานักเก็ตปลา
อืม นักเก็ตปลาปลานักเก็ตปลา
นักเก็ตปลานักเก็ตปลาเมื่อกี้อะไรวะ
อะไร นะ
ขอบคุณสถานที่นะ Hop and Hope
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะมาบ่อยมาบ่อยจริงมากินข้าวนี่ไม่เคยอิ่มสักทีเลย
Curly Fly อ๋อเพราะว่ามันอร่อยมากต้องกินต่อ
เหอะน้อย
อืม ต้องบอกอย่างงี้ขอเข้าสปอนเซอร์นิดนึงคือถ้าสมมติว่าคุณกินแล้วไอ้นี่หยดหรือกินนานแล้วน้ำหกใส่เสื้อ
ค่ะค่ะ อ่าฮะ
เสื้อบางยี่ห้อคือเสื้อเลอะแต่ถ้าเป็นเสื้อตัวนี้
เออเออเออ
เทนนี่ทีเชิ้ต
มันทำไมคะมันจะไม่เลอะมันจะไม่เป็นอะไรเลย
มันจะไม่ติดรอยเลยครับกันลื่น
รอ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 
คือเสื้อดีมากผ้าดีสุด
คือหมายถึงถ้าเจอพื้นลื่นคือไม่ลื่นแน่นอนเพราะการลื่น
ๆไม่ลื่นติดกับพื้นนี่เลย <laughs> อ่ะหน้าตาไม่มีผลรูปลักษณ์ข้างนอกไม่มีผล
อืมอืมอืมค่ะ
นิสัยขอให้เข้ากันได้เป็นพอ
เข้ามาได้ใช่
สวยๆแบบนี้เคยมีคนมาจีบหรือเคยมีคนมาก็ลองติดแบบที่คุณรู้สึกว่าอีอิ๋วอะไรอย่างนี้ไหม
ครับ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีเป็นคนแปลกที่ไม่ค่อยเจอใครแปลกๆหมายถึงว่าไม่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 ได้เจอการโดนเข้าหาแปลกๆน่ากลัวน่ากลัวอะไรเงี้ยคือถ้าจะน่ากลัวมาก็เป็น
ยังไงวะ อืม
feel โรคจิตแบบทักมาไม่รู้จักหรือว่าส่งรูปอะไรอะไรประมาณนี้แต่คือไม่ไม่ได้มีใครที่เคยแบบเข้ามาจีบแบบเวอร์ชันน่ากลัวขนาดนั้นอะไรเงี้ย
เคยมีไหมแฟร์แฟร์ป่ะครับ
มีเออมีอย่างนั้นนะมีมี
ขอ ขอขอขอเบอร์ป่ะ
เอออันอันนี้น้ำขิงก่อนไหมน้ำขิง
ขอเบอร์ได้ป่ะ อ๋อ
<laughs> ใช่ไม่เคยเจอแปลกๆก็รูปแบบ
แล้วไอ้ไอ้ที่ส่งรูปแปลกๆเนี่ยคือรูปอะไรบ้าง
ของเขาอะไรเงี้ยส่งมาใช่กล้วย
อ๋อกล้วย กล้วยกล้วยตานีไปหวีเหี่ยว
ใช่ประมาณนั้น
กล้วยนี่ถามมากี่คนเนี่ยคือหลายๆคนคือเจอแต่ผู้ชายอับอัปมงคลส่งรูป
เออเผลอๆเป็นคนเดียวกันหรือเปล่าก็ไม่รู้
ของลับมา ตลอดเลยเนอะอ่ะทีนี้ถามเป็นวิทยาทานให้กับน้องๆผู้หญิงที่เห็นแอฟแฟรี่เป็นไอดอลหน่อยว่า
มีด้วยเหรอ
เธอรับมือยังไงมีบ้างมันต้องมันต้องมีบ้างแหละ
อ๋ออ๋ออ๋อรับมือยังไงอะคะก็คิดว่าเป็นเรื่องดีๆในชีวิตในการตื่นเช้าเลย เพราะว่าจริงคือมันมีคนนึงที่ส่งมาคือเขาน่าจะส่งมาตอนกลางคืนแล้วเราทำตื่นมาทำงานตอนเช้าไงเราก็จะเช็คนู่นนี่นั่นก่อนใช่ไหมปรากฏว่าก็คือเราก็เช็ค
จริงเหรอ
inbox อย่างแรกเลยก็ตื่นมาแล้วก็เจอว่าอุ๊ยเป็นการเริ่มต้นวันที่ดี
โอ้เช้าอันสดใสด้วยไข่หนึ่งข้างค่ะ
ใช่ เขาอยากแชร์กับเราแล้วก็อ๋อขอบคุณนะที่แชร์ให้อะไรเงี้ย
แล้วตอบโต้แล้วครับไหมหรือว่าปล่อยเลย
ไม่ตอบโต้ไม่ตอบโต้ไม่
บล็อกไหม
ไม่บอกด้วยเผื่อเขาส่งมาอีก
โอ้โห
เราก็แบบเป็นบุญตาของเราไงว่าเออเราก็ได้เห็นของเขาโดยที่แบบ
นี่ประเดิมเช้ามาด้วยสิ่งมงคลในชีวิต
ก็นึกออกไหมเราเดินอยู่นอกบ้านทุกคนก็จะสวมเสื้อผ้ากันปกติเราจะมีโอกาสได้เห็นของแบบนั้นเมื่อไหร่กันเชียวเออนี่เขามาเสิร์ฟเราถึงที่
อืม อืม
inbox
แปลว่าคุณก็มีภูมิต้านทานในเรื่องของการเห็นของลับ
ก็ก็มีพอมีบ้าง
พอมีบ้างนะครับแต่ไม่ต้องโชว์ให้ดู
พอมีบ้าง
<laughs> ไม่ต้องไม่ต้องมาเซอร์ไพรส์ในรายการ
<laughs> ไม่เออไม่ไม่ต้องเซอร์ไพรส์ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่านะฮะ ทีนี้เราเป็นรายการบอลมีไหมนักบอลคนไหนที่เราดูแล้วอุ๊ย
ใช่เลยเหรอ
ชอบ อย่างเงี้ยมีไหม
<laughs> จริงๆอ่ะเป็นคนไม่ได้ชอบแบบโทนโทนสายฝอเราดูบอลเราก็รู้สึกว่าเออคนนั้นคนนี้หล่อเฉยๆไม่รู้สึกว่าหูยแต่ว่ามันมีคนนึงล่าสุด
อ่าใครบอก อ่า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  ใครครับ
เป็นนักเตะใหม่เพิ่งย้ายมาอยู่บอลมัด
ทีมไม่ดังด้วย ทีมไม่ดังด้วย
ปกติเราก็ไม่ได้ตามบอร์นมัธอยู่แล้วแต่เผอิญว่าวันนั้นบอร์นมัธทำคลิปเปิดตัว
ครับ
แล้วเหมือนเขาอะลง Instagram แล้วไป collab กับพรีเมียร์ลีกซึ่งเราอะ
อืม
follow Instagram ของพรีเมียร์ลีกอยู่แล้วเราก็เลยได้เห็นเขา
เป็นไง ชื่ออะไรฮะ
จำชื่อไม่ได้ขอเปิดแบบนึง
เปิดชื่อดูเลยเลียวจะจัด บอกแล้วรายการเราเลียวจะจัด
<laughs> จำชื่อไม่ได้ เขาชื่อว่าอเล็กซ์สกอตค่ะ
ครับ เออ
คือเห็นคลิปปุ๊บ ไม่ได้เห็นรูปนี้รูปแรกแต่เห็นคลิปก่อนเห็นคลิปปุ๊บแล้วกด follow ทันที แล้ว repost ด้วยใน
คือแบบ
story นี่รู้สิ
อืม
มีแบบกด save ไปด้วย
แล้วก็เสร็จ
โป๊แตก
ของจริง
ชอบจริงชอบจริง อันนี้ก็คือเป็นฝรั่งที่รู้สึกว่าเออเห็นเราชอบ
อ่ะแล้วมีบางคนบอก อ้าว แฟรี่ไม่ได้ชอบแดนเจมแบบอย่างนั้นเหรอ
ไม่เราเราชอบแดนเจมโอเคหน้าตาเราว่าน่ารัก แต่ว่าแบบชอบใน
อืม
character เขาชอบความพยายามรวมรวมๆแล้วอ่ะพอตอนนั้นที่เราดูแมนยูที่เราทำเพจแรกๆเรารู้สึกว่าเออเราเตะตาคนนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อื
ใช
ม
่
อันนี้แล้วเอาดาราเลย เกาหลีญี่ปุ่นอังกฤษเห็นแล้วแบบ
ใช่เลย
<laughs> แฟจะเอาแฟจะเอาแบบมีไหม
<laughs> ขอ search ก่อนใน
เชิญเลยจ้ะอย่างเนี้ยตอนเนี้ยที่คนเขาลือกันอะแม็กเทนยูอะ
รูปแบบไม่เคยเจอ อุ้ยชอบมากหล่อมากอย่างนั้นนะคือเออใช่รู้แล้วว่า
ว้าว จะเอา
เออจะเอาถึงแม้ว่าเขาจะมีลูกมีกำลังท้องมีเมียกำลังท้องอยู่เออเมียท้องอยู่ด้วย
จะเอา ท้องแล้วเหรอ โอ้คืออย่างเงี้ยชอบแบบนี้อ
แต่ไม่เป็นไรเออใช่ใช่ชอบแบบนี้
ื ม อ่ะทีนี้เราชอบผู้ชายประมาณสไตล์นี้อ่ะ
อ่าอ่าอ่า
แฟนๆเขาจะรู้แล้ว
ค่ะ
ทีนี้เขาอยากรู้แบบแล้วคุณเคยเจอคนแปลกๆมาก็รอกก็ติดหรือวุ่นวายมาทีเนี้ยอยากจะรู้
แปลกๆเหรอคะเนี่ย
อ้าวไอ้ตู้เขาชี้มึงอ่ะ
<laughs> นี่ไงแปลก
ผมเนี่ยนะ
เออเนี่ยเจอแปลกแปลกสุดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูไม่เคยจีบ
อ๋ออ๋ออ๋อโทษโทษโทษ
เอาคนมาแบบคลั่งไคล้หรือหลงคุณอะไรอย่างเงี้ย
จีบเหรอข้างใครเหรอ ก็มีมีมา <laughs> พูดได้เหรอ
ยังไงยังไงยังไง เอออ่ะ
ถ้าเอาแปลกๆ ถ้ารู้สึกว่าเออในชีวิตนี้ปวดหัวที่สุดเป็นเหมือนแบบเป็นลูกเพจที่แบบเหมือนเขาอาจจะชื่นชอบเราในในแง่แบบสักวันหนึ่งเราอาจจะแบบได้มาคบกันนะได้มารักกันอะไรอย่างเงี้ยแบบคุณเป็นเป็นแบบว่า
อือฮึ
number one ก็คือถ้าเกิดว่าถ้าไม่ถ้าไม่ได้คบกันไม่รู้จักกันอะไรเงี้ยก็จะไม่มีแฟนตลอดชีวิต
คือเขาจะรอคุณ
ประมาณนั้นประมาณนั้น
ต่อให้คุณมีใครก็ตามเฮ้ยนี่มันรักอมตะ
อันนี้คือสิ่งที่อันนี้อันนี้คือสิ่งที่เขาพูด
ถ้าจะบอกอะไรเขาได้อยากจะบอกเขาว่าไง เอาแบบเตือนสติเขาอะไรอย่างเงี้ย
ไปเถอะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ คือเราแค่จะบอกว่าแบบจริง ๆอ่ะเราเคย interact กับเขาในในแง่นี้แล้ว เพราะว่าเราเคยแบบโอเคไม่ไม่ไม่สนใจหรือว่าอะไรเงี้ยแต่คือเขาก็ยังคงแบบมาเรื่อยๆจนรู้สึกว่าทางออกก็คืออาจจะต้องคุยกับเขาโดยตรง แบบว่าบอกเขาตรงๆเลย เพราะเราก็รู้สึกว่าเออที่ผ่านมาเราก็ไม่เคยทำอะไรให้เขารู้สึกชอบนะ หรือว่าคำอะไรที่เขารู้สึกว่าแบบเราจะชอบเขาได้อะไรเงี้ยก็บอกตามตรงเลยว่าเรารู้สึก
อืม
appreciate นะกับการที่เขา support เราในในแง่ของการทำงานที่ชื่นชอบเพจของเราอะไรอย่างเงี้ยชื่นชอบการทำงานแต่ว่าในแง่ของการที่แบบวิเราจะมาคบกันสักวันหนึ่งพี่แบบว่าเป็นคนนั้นชื่นชอบชอบนิสัยพี่ใช่เลยอะไรเงี้ยฮือไม่ใช่ไม่ใช่เออชีวิตเดี๋ยวได้เจออีกเยอะ
อืม อ่า อื ม ดีกว่าคุณก็อาจจะอาจจะเจอคนที่เหมาะกว่า
ใช่อีกเยอะมากเลย
เออ อ่านอกจากส่งรูปกล้วยหอมมาให้ดูทุกๆเช้ายังมีอย่างอื่นอีกไหมเช่นแบบออกอีเวนต์หรือเดินไปที่ไหนแล้วเคยอาจเจอคนแบบโรคจิต
อุ้ยนึกออกแล้ว
อ่า
ตอนนั้นเออไปเที่ยวปีนังแล้วตอนนั้นอะไปกับครอบครัวหมดเลยแล้วก็คือเป็น feel แบบเดินอยู่เป็นริมทางเป็นฟุตบาทใช่ไหมคะแล้วก็เป็นพ่อกับแม่เดินข้างหน้าแล้วเนี่ยเดินกับพี่สาวสองคนก็กำลังหัวเราะคิกคักกิ๊กกิ๊กกิ๊กกันอยู่เลยแล้วสักพักก็มีผู้ชายคนหนึ่งขี่มอไซค์มา
อืม อ่า อืมหืม อืม
เราเห็นแล้วแหละว่าเขาอะขี่เหมือนแบบไปไปมามาแถวๆเราบ่อยแล้วสักพักอะเขาก็มาเตร ข้างๆแล้วก็มามองแล้วเขาก็แบบ เปิดให้ดูอย่างงี้เออแค่นั้นแหละอันนั้นคือ
อ๋อ ควักมาให้ดู
ควักมาให้ดู
อ่า
อ่ะเดี๋ยวเนี่ยเดินเดินอยู่เดินอยู่หัวเราะคิกคักคิกคักคิกคักแล้วก็เตร
สมมติเดินอยู่
หัวเราะ แล้วก็แบบพยายามทำให้เราสนใจอ่ะเออเออ
แอะแอะแอะอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ได้ถึงกระบอกมือก็คือเหมือนแบบมองมองแล้วมาช้าๆเออมาช้าๆใส่เรา
อ๋อ
เด็กแว้นปะเนี่ย <laughs> เออเนี่ยแล้วก็มาเปิดให้เราดูแค่นี้แหละ
มันขับมอไซค์อยู่แล้วมันจะเปิดยังไงวะ
คือเขาก็เปิดของเขามาอยู่แล้วไง
อ๋อคือเปิดออกมาอยู่แล้วห้อยออกมาอย่างนี้อยู่แล้ว
ใช่เออมันไม่มันไม่ได้ห้อยมันมันขึ้นมันตั้งขึ้น
มันสู้โลกอยู่
เออมันสู้โลกมันมันมันตีลมอยู่
มันสู้โลกอยู่แอ น อ่ะแล้วเขาจะบิดมาให้คุณดูเขาบิดยังไงวะสมมติผมขี่มอไซค์อย่างเงี้ย
ก็เขาก็ขี่ช้าๆคือเขาก็ขี่ขี่ช้าๆเพราะเราเดินอยู่เขาก็ขี่ช้าๆ
อ๋อกึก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  แล้วคือเขาก็หันเขาก็ยกขามาอย่างเงี้ยเอ๊ะนี่ <laughs> นี่ก็ยกขาเงี้ยอืดแล้วเขาก็แอนเงี้ย
อย่างนั้นก็น่าจะเยี่ยวใส่เราแล้วไม่ใช่
โอ้
คือระดับฟุตบาทอ่ะมันจะสูงขึ้นมานิดนึงมันจะเหมือนเราอ่ะจะอยู่ข้างบนนิดนึงแล้วเขาจะอยู่ตรงนี้ระดับสายตาก็คือเราจะมองเห็นเห็นมาอย่างนี้ได้เลยเอออย่างนั้นมันเป็น
อ๋อ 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 ลองกรีดมา
ไม่กรีดเพราะเรากำลังหัวเราะกับพี่อยู่ตอนแรกครั้งแรกพี่ไม่เห็นนี่เห็นก่อนแล้วก็หัวเราะอีกครั้งแล้วก็เห็นใช่ปะ
อืม
แล้วก็คุยกับพี่ต่อคือกำลังอรรถรสไงก็ได้คุยกันอาจจะเพราะว่าเรามีภูมิจากการที่เราเห็นทุกเช้า
อ่าอ่า อ่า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 
ของชาวบ้านเขาแล้วแล้วก็เลยว่าเออหรออะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า อืม
แล้วเขายังไม่หยุดแค่นั้นพอเขาเห็นว่าเราดูไม่ค่อยสนใจ
แอ
เขาก็เอ็ดแล้วเขาม้วนม้วนตัวม้วนตัวแล้วก็กลับมากลับมาแถวเราต่อ
นหน่อย โอ้โห คือคือย้อนสอนอีกรอบนึง
ม้วนใช่ก็เอ็นใส่เราใหม่
อืม แล้วทีนี้ก็เลยนี่มาเลยมาข้างๆพี่สาว
ใช่ใช่มั้งค่ะ
พี่สาวก็เลยเห็นเห็นกล้วยด้วย
จำไม่ได้ว่าพี่เห็นไหมเออพี่น่าจะเห็นเหมือนกันแต่ว่ากำลังหัวเราะอยู่พอเห็นเขาแง้นกลับมาอีกรอบอะเราพอรู้แล้วไงว่าเขาจะมาทำอะไรเงี้ยเราก็เลยชี้เขาแล้วก็หัวเราะ
อืม อื
<laughs> แล้วก็
ม
หัวเราะแล้วก็เดินไป
แล้วมาทำไง
มันก็ไม่ทำอะไรมันก็เหมือนก็เอ้าหรอแบบว่าเฟลอะไรอย่างมั้งอะไรเงี้ยก็จบอย่างเงี้ย
อืม อืม อันนี้คือที่ไหนนะที่ปีนัง
ปีนังค่ะ
ภาคเหนือ
ปีฮะ
ภาคใต้
<laughs> อันนั้นอะไรอ่ะปีนังมาเลเซีย
ปีนังคือที่ไหนวะ มาเลเซียอ๋อคือเรื่องเกิดเหตุที่มาเลเซีย
ใช่ที่มาเลก็เป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นความทรงจำของมาเลเซียกับการไปครั้งแรกที่ปีนัง
อืม อืม อืมมาเลเซียและก็
ไม่ได้โย
อยากจะให้แฟร์สุดท้ายและฝากถึงว่าที่อินฟลูเอนเซอร์ในอนาคตที่เขาเห็นแฟร์เป็นไอดอลหรือเห็นแฟร์เป็นตัวอย่างว่าตรงเนี้ยเราจะต้องเจอยังไงและเราจะรับมือกับมันยังไง
ค่ะ มันก็อาจจะมองว่าเป็นเรื่องปกติยากเนาะเพราะบางทีปกติแล้วเราเออเรา
มันไม่ปกติครับอย่ามองมาปกติ
มันมันไม่ใช่เรื่องปกติแต่ว่าครั้งแรกเออลืมเล่าว่าครั้งแรกที่เคยโดนคุกคามมันจะอาจจะไม่ใช่เชิงคุกคามขนาดแต่ว่าเคยไลฟ์แรกๆอยู่ใหม่ๆเลยไลฟ์แบบเออในเพจตัวเองแบบพูดยังไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเงี้ยเราก็จะมีความกังวลคอมมงคอมเมนต์เราก็จะสังเกตเยอะมากจนแบบมีคนนึงอ่ะเขาพิมพ์มาว่าขอดูหีหน่อยคือ
ไลฟ์ที่เพจตัวเองเนี่ย อืม อืม อืม
อ๋อ
เออกูก็ไม่คิดว่าจะพูดตรงเลย ไอ้เราก็เลี่ยงคำว่ากล้วยคำไปกล้วยไปอะไรของลงของลับไอ้นี่ขอดูขอดูหีหน่อย
อ๋อ เอาขอโทษ เอา
โอ้โห อ่ะพิมพ์ว่าขอดูขอดูหอหน่อยแล้วยังไงต่อ
เออแล้วหลังจากนั้นนะเราก็ไม่รู้แบบอุ้ยเราเห็นเราเห็นเราก็แบบนึกออกมาเวลาเราเจออะไรที่มันรู้สึกว่าเชี่ยทำไงดีเราจะตัวร้อนเราจะตัวแบบตัวร้อนหน้าชาทำไงเชี่ยเชี่ยต้องต้องทำหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ไม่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 ตอนนั้นก็คือแบบมันใหม่มากเลยตอนได้ว่าทำเพจปีแรกแรกๆเลยมั้งก็พยายามตั้งสติแล้วก็แบบ
อ่า
skip ไปเรื่องต่อไปอะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบกดแบนไปด้วยกดบล็อกไปด้วยคือเรารู้สึกว่าอยู่ในโซเชียลมีเดียมันใครจะพิมพ์อะไรก็ได้เขาพิมพ์อะไรต่างๆนานามาถ้ามันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรกับชีวิตเลยขอดูหีหน่อยก็คือ
อืม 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 <coughs>
แล้วยังไงแล้วเรากูต้องโชว์หรือเปล่าอะไรเงี้ยคือถ้าเกิดคิดก็มันแน่นหัวปุ๊บไม่มีประโยชน์ที่อะไรเลยช่างมันอย่าแบบอย่าไปสนใจถ้าเห็นคอมเมนต์อะไรแบบที่ไม่ได้สร้างสรรค์ไม่ต้องสนใจ
อ่ะ สมมุติว่าเราสามารถติดต่อกับไอ้คนขอดูหอหน่อยเนี่ยพูดอยากจะพูดอะไรถึงมันเอาตอนนี้เลยแล้ว
อืมอืมอืม
dark เลย
อยากจะพูดอะไรกับเขาหรอ
เอา dark dark ไปเลย
ดูไหมล่ะ
อ่ะเดี๋ยวกลับไปนะดูเพจกูอะเข้าไปคอมเมนต์
เดี๋ยว เดี๋ยว
ไอ้เหี้ยกูว่าอะไรเนี่ยคอมเมนต์อะขอดู
เชื่อว่าถ้าเจอหน้าจริงเขาก็ไม่กล้า
กล้า
หรอหรอพวกนี้จะกล้าหรอ
สุดท้ายเนี่ยก็อยากจะบอกกับแฟนนะครับพี่ในฐานะที่เป็นพี่
อ่าค่ะ
ก็รู้จักกันมาสักพักใหญ่ๆแล้วก็เคยเจอกันมาหลายครั้งแล้วขอดูอะไรวะ
ค่ะค่ะค่ะ อืม
ส่งอะไรมาเนี่ย ก็ก็จะบอกว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องปกตินะครับแล้วก็ที่สำคัญแต่ว่าต้องรับมือกับมันให้ได้เพราะการที่พวกเขามาพ่นคำจังไรขอดูหีขอดูเจียวขอดูอะไรพวกนี้คือเราต้องมองพวกเขาเป็นแบบเป็นคนน่าสงสาร
ใช่ไม่ใช่เรื่องปกติ เออ อืม เออ
ที่ว่าไม่มีปัญญาหาหีดู
เออมาขอชาวบ้านในไลฟ์จะบ้าหรือเปล่า
<laughs> การ การดูหีนี่ดูง่ายมากคุณแค่ไปเปิดเว็บโป๊คุณก็ได้ดูหีแล้ว
ใช่ปะเหมือนแค่พิมพ์มาเอาสะใจเอาให้แบบว่าเหมือนให้เราอ่านให้เราแบบ
อืม อืม
เชี่ยคนนี้ค่ะอะไรอย่างเงี้ยเออแค่นั้นเองนี่คิดว่าจุดประสงค์เขามีแค่นั้นเพราะว่าเขาคงไม่คิดว่าแบบเราจะมาส่งรูปให้เขาตอนนั้นเลยหรือว่าเปิดดูให้เขาตอนนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่มีหรอกกำลังพูดเรื่องฟุตบอลอยู่เมามันมากสี่สองสามหนึ่ง
ใช่ อืม คือถ้า ถ้าถ้า อยู่ดีคอมเมนต์มาขอดูหีนะอ่ะได้ค่ะบ้าใครเขาทำกัน
เออมันมันไม่มี
แต่เมื่อกี้กูทัก
และนี่ก็คือดูบอลแบบแฟร์ๆนะครับก็
ครับผม
ขอบคุณนะฮะร้าน Top and Hope
ครับผม
มีทุกอย่างที่สร้างบรรยากาศดีๆให้
ใช่ มีทุกอย่างที่ทุกร้านมี
ใช่แล้วแล้วร้านนี้มีอะไรดีวะ อาหารอร่อยสถานที่ดี
มีอาหารอร่อย ถูกต้อง
ร้านดีอยู่ตรงลาดพร้าวซอยสี่ตรงข้ามกับยูเนียนมอลล์
เออ อยู่เนียนหมอใช่
โรงแรมเดอะควอเตอร์นะครับผมฝากเสื้อเทนนี่ทีเชิ้ต
ไหนอะคะนี่
ไม่ได้ใส่ครับ
อ้าวทำไมอะ เอ้าไม่ถ่าย
<laughs> ซักพอดี
อ๋อซักอยู่
ยังไม่แห้งฝนตกบ่อยๆก็เลยไม่ได้ใส่
มาถ่ายงานทุกวันต้องมีเจ็ดตัวนะเจ็ดตัวเจ็ดคอนเทนต์อะทำไม
ใช่ มันให้แค่สองตัวมันไม่ให้อีกเลย
หล่อย้วยพอดีนะซักบ่อยอะแต่ได้ข่าวว่าของเขาไม่ย้วยนะ
เออใช่ ใส่แล้วไม่ไม่ย้วยไม่ยับ
อ๋อไม่ย้วยไม่ยับเลย
แต่ถอดไม่ได้
อ๋อเพราะไม่อยากถอดรู้สึกชอบ
แม่งแน่น ถอดไม่ออกติดคอ
มันเป็นที่คนหรือมันเป็นที่เสื้อเอาจริง
มันเป็นที่เสื้อซักแล้วหด
อ๋อ
อะไรอย่างงี้อ่ะฝากช่องทางการติดต่อหรือรายการต่างๆที่แฟรี่ไทม์อยู่เชิญเลยครับผม
ค่ะก็ฝากติดตามเพจ Facebook นะคะดูบอลแบบแฟร์ๆค่ะแล้วก็ YouTube แบบแฟร์ๆมี TikTok ด้วยก็ชื่อเดียวกันดูบอลแบบแฟร์เลยแล้วก็ Instagram ค่ะ F A A I R Q นะครับแล้วก็รวมไปถึงผลงานทางด้านหน้าจอก็จะอ่านข่าวอยู่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะจะอยู่ทางช่องอมรินทร์ทีวีนะคะก็รายการ แปดโมงสี่สิบห้านาที Sport Lifestyle สามสิบสี่ แล้วก็เสาร์อาทิตย์จะอยู่ที่ T Sport เจ็ด ค่ะเกาะสนามข่าวเช้า แปดโมงจนถึง เก้าโมงครึ่งค่ะแล้วก็ฝากติดตามงานอะไรอย่างเงี้ยทั่วไปยิบยิบย่อย
นะฮะขยันมาก ขยันมากจริงนะปีทองของเธอจริงนะฮะรวยขอบคุณทุกคนไว้เทปหน้าจะเป็นใครติดตามชมได้กับจานปอสิบแปดบวกเนี่ยเปลี่ยนชื่อรายการจริงๆกูไม่เข้าใจมันเปลี่ยนทำไม
ขอบคุณค่ะ ค่ะ <laughs> มันไม่เข้าปากนะ
คนคิดแท้ๆมันไม่ให้ใช้ชื่อเดิมนะฮะจานปอสิบแปดบวกเทปหน้าจะเป็นใครติดตามชมกันครับขอบคุณมากครับ
เออ เออ ขอบคุณครับ
แดกต่อ